ออนครับ ผมกำลังจะสร้างบ้านเลย อยากรู้ว่างานคอนเซาท์ก่อสร้างเนี่ย มันคืออะไรเหรอ ดูเป็นศัพท์เฉพาะจัง
อ๋อ งานคอนเซาท์ก่อสร้างหรือ Construction Consultant เนี่ย เขาคือที่ปรึกษาโครงการก่อสร้างตัวจริงเลยค่ะ ลองนึกภาพว่าเขาคือ ตัวแทนของเราที่เป็นเจ้าของโครงการ คอยดูแลทุกอย่างแทนเราเลย
เป็นตัวแทนเรา แล้วเขาทำอะไรบ้างล่ะ
หน้าที่ของเขาเยอะมากค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นวิศวกรหรือสถาปนิกที่มีประสบการณ์สูง เขาจะดูแลโครงการตั้งแต่เริ่มคิดจนสร้างเสร็จเลยค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่างานจะเป๊ะตามที่เราต้องการ ทั้งเรื่องขอบเขตงาน งบประมาณ เวลาและคุณภาพ
สรุปบทบาทสำคัญของคอนซัลท์ก่อสร้าง นั้นช่วยเล่าหน้าที่หลักๆ ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ แบ่งเป็น ห้า ส่วนหลักๆ ที่สำคัญมากๆ คือ หนึ่ง. การวางแผนเริ่มต้น
คอนซัลท์จะเข้ามาช่วยวางแผนเลยใช่ไหมครับ
ก่อนเริ่มสร้างจริง คอนซัลท์จะเข้ามาช่วยวางแผนเลยค่ะ วิเคราะห์ความเป็นไปได้ ดูว่าโครงการนี้ทำได้จริงไหม ทั้งเรื่องเทคนิค การเงิน และเรื่องกฎหมาย เช่น การขอใบอนุญาต กำหนดเป้าหมายและแผนงาน ช่วยเราตั้งเป้าชัดๆ ว่าอยากได้อะไร แล้วทำแผนงานก่อสร้าง กำหนดตารางเวลาที่ชัดเจน
การบริหารเงินและงบประมาณ
เรื่องเงินสำคัญมาก เขาช่วยจัดการยังไงหรอ สำคัญที่สุดค่ะ เขาเป็นเหมือนคนถือกระเป๋าสตางค์ให้เรา ทำ บี โอ คิว บัญชีแสดงปริมาณงาน คำนวณประมาณการต้นทุนละเอียดสุดๆ ควบคุมต้นทุน คอยดูไม่ให้งบบานปลาย และแนะนำวัสดุ หรือวิธีสร้างที่คุ้มค่าที่สุดให้เราด้วยค่ะ จัดการสัญญา เตรียมและดูแลเอกสารสัญญาทั้งหมดกับผู้รับเหมา
การเป็นคนกลางประสานงาน
ในโครงการมีคนเยอะแยะไปหมด ทั้งสถาปนิก วิศวกร ผู้รับเหมา และหน่วยงานรัฐ คอนซัลท์จะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการประสานงาน ให้ทุกฝ่ายทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นค่ะ
การควบคุมงานและคุณภาพความคืบหน้า
แสดงว่าเขาต้องไปคุมงานที่หน้างานด้วยใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญ การควบคุมงานหรือ Supervision ตรวจสอบการก่อสร้างจริงให้ตรงตามแบบและมาตรฐานวิศวกรรม ตรวจรับงานสำคัญมากคือ เขาจะตรวจรับงวดงาน ก่อนรอจะจ่ายเงินให้ผู้รับเหมา เพื่อให้มั่นใจว่างานนั้นได้คุณภาพจริง ๆ ดูแลเรื่องความปลอดภัยในไซต์งานด้วยค่ะ
การจัดการความเสี่ยงและปัญหา
สุดท้าย ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นระหว่างทาง ไม่ว่าจะเป็นความล่าช้า หรือข้อขัดแย้งกับผู้รับเหมา คอนซัลท์จะทำหน้าที่ประเมินความเสี่ยง และหาทางแก้ไขปัญหาให้เราค่ะ
ข้อดีที่เจ้าของโครงการจะได้รับ ฟังดูดีมากเลยครับ สรุปคือถ้ามีคอนซัลท์เราจะได้อะไรบ้างครับ
หลักๆ คือ สาม อย่างนี้เลยค่ะ หนึ่ง ลดความเสี่ยง โครงการมีโอกาสสำเร็จตามเป้าหมาย ทั้งเวลาและงบประมาณสูงขึ้นมาก สอง ได้งานคุณภาพ มีผู้เชี่ยวชาญคอยควบคุมมาตรฐานให้เราด้วย สาม ลดภาระยุ่งยาก เราซึ่งเป็นเจ้าของโครงการ ไม่ต้องเสียเวลาลงไปดูรายละเอียดทางเทคนิคที่ซับซ้อนด้วยตัวเองด้วยนะคะ
เข้าใจชัดเจนเลยครับ เหมือนจ้างผู้เชี่ยวชาญมาเป็นบอดี้การ์ดและผู้จัดการโครงการให้เราเลย ขอบคุณมากนะออน
ยินดีค่ะ ถ้าจะสร้างบ้านจริง ๆ การมี consult ดีๆ มาช่วยดูตั้งแต่ต้นเนี่ย ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากเลยนะคะ